ท่านครับ ผมเป็นกรรมาธิการวิสามัญนะครับ ผมก็ดีใจนะครับเพราะว่าเรามีความขัดแย้งมาตั้งแต่ปี สี่แปด นะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่ากำหนดเวลา สี่แปด ถึงปัจจุบัน ใน สี่แปด นี่มันมีสี่เหตุการณ์ที่เราต้องคิดนะครับ สี่แปด มีเสื้อเหลืองประท้วงถัดมาก็เป็นเสื้อแดงประท้วงถัดมาเป็นกปส. แต่ที่พิสดารก็คือ หกสามถึงหกห้า เนี่ยเป็นเยาวชนครับ มาเคลื่อนไหว แล้วก็โดนคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วความขัดแย้งนี่มีมากนะครับ ผมฟังมาตลอดนะครับท่าน ประธานครับสสเราเวลาไปหาเสียงหรือเวลาจะพูดกันก็ว่าเราต้องการความเป็นธรรมเราต้องปรองดองสมานฉันท์เราต้องการสังคมที่เป็นสันติสุขยี่สิบปีเหมือนเดิมครับ มันทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ เราอยากจะก้าวข้ามนะครับความขัดแย้งนี้แต่ในความก้าว ข้ามเนี่ยต้องทราบความจริงและต้องกล้าหาญนะครับ ท่านประธานครับ ในที่นี่ก็มีสสอายุก็มากแล้ว นะครับไม่ใช่ว่าหมายหมายความว่าแก่นะครับหมายความว่าพออายุมากแล้วนี่ก็จะเห็นสัจธรรมมากขึ้นว่าทุกอย่างในโลกนี่มันเปลี่ยนไปความจริงปัญหาของประชาชนน่ะ ยังคงอยู่ สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็น ที่ประชุมของตัวแทนประชาชนครับปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนี่ควรจะมาคุยกันในสภาครับ ดีกว่าลงถนนเพราะเราก็เบื่อกันจริงๆผมก็เป็นแกนนำประท้วงเหมือนกันครับผมก็เบื่อการประท้วงครับเพราะอายุก็มากแล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่าง ควรจะมาคุยกัน แล้วที่เป็นน่าสังเกตนะครับ มีนักเรียนนักศึกษาที่อยากจะเรียนหนังสือเยอะมากแล้วถูกคดี มาตราหนึ่งหนึ่งสองเขาเป็นเยาวชนเขาเป็นคนรุ่นใหม่แล้วเขาเป็นอนาคตของชาติเราไม่ให้โอกาสเขาหรือไงครับแต่ต้องมาคุยกันนะครับ เพราะฉะนั้น ในรายงานของคณะกรรมการเนี่ย จึงได้ศึกษา เกี่ยวกับเรื่องคดีที่ละเอียดอ่อนหรือคดีที่อ่อนไหวก็คือมาตราหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละครับซึ่งไม่เคยมีคณะกรรมาธิการชุดไหนเลยที่ว่าไว้ เพราะฉะนั้นเป็นครั้งแรกนะครับที่สภาแห่งนี้นี่เปิดใจกว้างทุกท่านเนี่ยเปิดใจกว้างผมดีใจนะครับที่ท่านขัตติยา มาเสนอเพราะว่าควรจะตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อศึกษาก่อนจะนิรโทษกรรม แล้วก็มีตั้งคณะกรรมการประกอบด้วยทุกพรรค ทุกพรรคนี่ไม่ได้มีใครคัดค้านเลยครับแต่ออกความเห็นไป พอมาถึงเรื่องหนึ่งหนึ่งสองก็ทุกคนก็บอกว่า ให้ ไม่ต้องลงมติหรอกครับให้ เป็นไปตามนั้น แล้วท่านผมอยากจะเรียนท่านสมาชิกผ่านท่านประธานนะครับว่า ขอให้ไปอ่านทำความเข้าใจศึกษาตามที่ท่านประธานชูศักดิ์เป็นประธานได้พูดไว้ แล้วต้องอ่านอย่างละเอียดถี่ถ้วนหาความจริง ขบวนการนิรโทษกรรมจะมีผลก็ต่อเมื่อ มีคนเอาไปปฏิบัตินะครับตอนนี้เป็นแค่ ศึกษาแนวทางที่จะตราพรบแค่นั้นเองก็ไปบอกว่า จะไปยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองบ้างแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองบ้างไม่ใช่ กำลังจะพิจารณาพรบนิรโทษกรรมบ้างก็ไม่ใช่นะครับเป็นการศึกษาเพราะฉะนั้นท่านประธานครับ ความคิดเห็นแตกต่างต้องอยู่ร่วมกันได้ แล้วต้องอยู่อย่างสันติวิธีแล้วการปกครองของเรานี่เป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ เราก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังดังนั้น ผมดีใจนะครับที่ท่านเถียงกันไปเถียงกันมาแต่ทุกอย่างน่าจะทำไปตามกฎหมายนะครับ เมื่อกรรมาธิการศึกษาเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องมารายงาน รายงานก็คือรายงานครับตามรัฐธรรมนูญก็บอกว่าให้สภาได้ทราบแค่นั้นเองครับถ้าท่านมีปัญหาสงสัยว่าทำไมคิดอย่างนี้ก็กรรมาธิการก็จะได้อธิบายนะครับ เมื่อเรามาเสนอเรียบร้อยแล้ว กรรมาธิการก็เพิ่งได้รับ โอกาสที่จะชี้แจงอย่างนี้แหละครับก็พูดตามความจริงนะครับ ว่าถ้าท่านยังเห็นว่าอะไรไม่ละเอียดอะไรต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็ ถามมาแต่ คงไม่มีการ ลงมตินะครับในรายงานครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญบอกว่าให้รับทราบแค่นั้นเองครับ ส่วนข้อสังเกตนะครับ มาตราข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยห้านี่ ก็มีสิทธิ์ที่จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แต่ต้องไม่มีการอภิปรายครับท่านประธานครับ ผมอยากให้เราคุยกันด้วยเหตุด้วยผล เด็กเกิดน้อยตายเยอะ แล้วประเทศไทยพลเมืองก็ลดลงแล้วเราไม่ช่วยเด็กอนาคตของพวกเราจะเป็นยังไงขอบคุณครับ